สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน วันนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ 18 มิถุนายน สูตรเหมือนเดิมนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันที่ 16 บนออก 743 ล่าง 77 ก็มีเบิ้ลมีหามเข้ามานะครับ สูตรที่เราให้ไว้เข้ามาก็จะมีเด่นบนเข้าเลข 3 กับเลข 4 เด่นล่างเข้าเลข 7 เด่นบนล่างเข้าเลข 4 กับเลข 7 2 ตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับ 3 4 2 ตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรองนะครับกันเบิ้ล 7 7 แล้วก็ 3 ตัวโต๊ดนะครับ 3 4 7 ตัวนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นบนเข้าเลข 3 นะครับเลข 3 มาหลัก หน่วยบน แล้วก็เข้าเลข 4 นะครับตัวเน้นนะครับมาหลัก 10 บน เด่นล่างเข้าเลข 7 นะครับตัวเดียวมา 2 หลัก 10 ล่างหน่วยล่าง เด่นบนล่าง เลข 4 นะครับเข้า 10 บนแล้วก็เลข 7 มาถึง 3 หลักนะครับเลข 7 จะมีหลักร้อย 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่าง 2 ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ 4 3 3 4 เข้ามาเป็นชุดวัดใจนะครับ สีเหลืองขีดเส้นใต้2 ตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ 7 7 เป็นเบิ้ลนะครับเข้ามาเป็นกันเบิ้ลจะเป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว ก็3ตัวโต๊ดนะครับงวดนี้มานะครับ 7 4 3 3 4 7 ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติวันที่ 18 มิถุนายนกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนงวดนี้ใช้สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน 15 งวดจาก สถิติย้อนหลัง เด่นบน ได้เลข 4 เลข 7 เลข 8 ต่อไปเป็นเด่นล่าง เด่นล่างเป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดเข้ามาแล้ว 1 งวดที่ผ่าน เด่นล่างได้เลข 5 เลข 6 เลข 8 เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ เข้ามาแล้ว 2 งวดติด งวดล่าสุดเข้ามาด้วยกัน2เลขนะครับมาถึง4เด่นบนล่าง เลข6เลข9เลข2สรุปเลขเด่นกันนะครับ เด่นบน4 7 8เด่นล่าง5 6 8เด่นบนล่าง6 9 2ก็จะใช้เลข8นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบน เลข6จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่างสูตรใหม่ เอามาด้วยกัน2งวดนะครับสูตรนี้ สิบบนบวกหน่วยบน บวก0บวก1บวก3บวก1บวก2บวก2นำทั้ง6เลขนะครับมาเวียนกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจ2ตัวบนนะครับ18 28 47 48 68 78กันเบิ้ลจะเป็น44 77 88ต่อกันที่2ตัวล่าง ชุดวัดใจ2ตัวล่าง16 26 46 67 68 56แล้วก็58กันเบิ้ลล่างนะครับ55 66 88ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว1งวดนะครับที่ผ่าน สูตรนี้นะครับงวดก่อนก็เป็น3ตัวโต๊ดนะครับที่เข้ามา7 4 3มี7มี4มี3นะครับไม่ออกเบิ้ลไม่ออกหามก็ได้นะครับงวดนี้ เป็น3ตัวบน7 8 0 1 4นำทั้ง5เลขนะครับมาวินจะเป็น3ตัวไม่ลงเบิ้ลไม่ลงหาม ได้3ตัวโต๊ะทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ0 1 4 0 1 7 0 1 8 0 4 7 0 4 8 0 7 8 1 4 7 1 4 8 1 7 8แล้วก็4 7 8 10ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ18 มิถุนายน ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ
ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับ ตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ